อัศจรรย์ใจแขหางยาวๆสั่งบ่ได้ห้องหนัง บักกะต่ายหางกลมๆสั่งมาได้หนังห้อง สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวง อีกเช่นเคยคือเก่า เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ มาพบพ้อกัน ในช่วง ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้นะครับพี่น้องมาเว้าเรื่องข้าว แล้วก็ เรื่อง การเฮ็ดนา นะครับ ข้าวนี่คือเป็นอาหารของคนนะครับ เป็นอาหาร นะครับ ข้าว เป็น สิ่งที่สำคัญ ต่อคน และสัตว์ นะครับ เป็นหยัง ข้าว ในซุมื้อนี้ หลังจากที่ข้าวเฮามีการ เฮ็ดและก็ขายพี่น้องเฮ็ดและก็ขาย เป็นหยังราคาข้าวเฮาคือลดลงลดลงนะครับ พี่น้อง หลายท่านนะครับอาจสิเคย ขายข้าวกิโลละ3 บาท กิโลละ4 บาท5 บาท นะครับ มีการ แลก ตะกี้เนาะพี่น้องเนาะตะกี้ตะเก่า สิมีว่า นะ ข้าวเฮานี่แลกหยังได้แหน่ แลกข้าวเอา ปลาไปหาข้าว เกลือก็แลกข้าวหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮา เอาข้าวมาแลกหรือเอาไปแลกข้าวนะครับ นี่ข้าวคืออาหารที่สามารถ ที่สินำไปแลก สิ่งของ นะครับแลกเปลี่ยนกัน สมัยตะกี้นะครับยังบ่มี คือ ว่า บ่ คนเฮาบ่ให้ความสำคัญกับเงินหลายคือการแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนสินค้าเนาะ เอาอันนี้มาแลกอันนี้เอาอันนี้มาแลกอันนี้ แต่ว่าพี่น้องฮู้บ่ว่า ชาวนานี่ เป็นหยังเฮ็ดแฮงเฮ็ด แฮงเป็นหนี้ นะครับแฮงเฮ็ดแฮงเป็นหนี้ น้อยนักน้อยหนาสิได้ยินว่า เฮ็ดข้าวแล้วบ่เป็นหนี้ เกษตร เฮ็ดข้าวแล้วบ่เป็นหนี้นายทุน มันก็วนเวียนอยู่จั่งซี้นะครับ ถามว่าข้าวแต่กี้มีราคาแพงบ่ ราคาละ3 บาทกิโลละ3 บาท4 บาท5 บาท เฮาฟังเบิ่งอาจสิบ่แพงแต่ว่าพี่น้อง เฮาขายข้าวกิโลหนึ่ง แต่กี้ สมัยแต่กี้เฮาขายข้าวกิโลหนึ่งได้5 บาท เปรียบเทียบพี่น้องก๋วยเตี๋ยวถ้วยละจักบาท ถ้วยละบาท ถ้วยละ50 ตังค์ แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยได้ซื้อถ้วยละบาท ถุงละบาท นี่นะครับ แต่ว่าเฮาสามารถขายข้าวกิโลหนึ่งได้ก๋วยเตี๋ยว5ถ้วย เอาตีเอาถ้วยละบาท ได้ก๋วยเตี๋ยว5ถ้วยนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ขายข้าว3 โล 4 โลจั่งได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนะครับ แต่การทำนานี่บ่ว่าสิเป็นปุ๋ย การไถ การจ้าง ซุมื้อนี้จ้างเบิดนะครับ เฮ็ดนาแบบเร่งด่วนนะครับ เฮ็ดนาแบบเร่งด่วนก็มีค่าหั้นค่านี้เข้ามา มันก็เพิ่มต้นทุนเขาขึ้นอีกนะครับ เพิ่มต้นทุนขึ้นกิโลหนึ่งเสียค่าต้นทุนไปจักบาท แต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาบ่ค่อยคิดนะครับ มามื้อนี้บ่แม่นว่ามาอันนี้นะครับ ผมว่าอยากให้เฮาคืนกลับมาสู่วิถี สู่วิถีบ้านเฮา สู่วิถีอีสานบ้านเฮา สู่วิถีคนไทย การเฮ็ดนาแบบสมัยเก่าคือบ่ใส่ปุ๋ยเคมีได้บ่พี่น้อง บ่ใส่สารเคมีจั่งซี้ นี่ ถามว่าผมเฮ็ดได้บ่ บ่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีจักบาท มีหยัง มีขี้ควาย มีน้ำหมัก ก็สามารถเฮ็ดได้ นี่ ดินก็ดี พี่น้อง ปล่อยแหนแดงลง แต่ยามแห้งลงก็ลงเป็นปุ๋ย สิ่งที่สำคัญนะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาคือ การทำให้ดินดี เลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืช ดินดีแล้ว ในเมื่อดินดีแล้ว ดินอุดมสมบูรณ์ แกงไปจั่งใดก็ได้กิน แม่นบ่พี่น้อง พืชผักอิหยังเฮา สมัยเก่า ไปนาจั่งซี้ ผมเกิดทันเด้ กินหมากโมหมากแตงหมากหยังก็ซ่างละ หมากพริก สาดไปนำเดิ่นเถียงนานั่น บ่โดนพี่น้อง เกิดเป็นหมากมา เกิดเป็นหมาก หน่วยใหญ่พร้อม แซ่บพร้อม บ่มีผู้ใดไปใส่ปุ๋ยให้ โรคพืชโรคแมลงอิหยังบ่มีกิน นั่นคือดินดี จุลินทรีย์ดีนะครับ มันก็จะเป็นการ เขาเอิ้นว่าหยัง การระบบนิเวศ ถ้าสิ่งที่ดี จุลินทรีย์ที่ดีมันหลาย มันก็สามารถสิควบคุมโรคพืชโรคหยังได้ นั่น พี่น้อง ถ้าดินเฮาดีแล้ว ต้นพืชเฮาก็ดีคือกัน นี่ พี่น้องฮู้บ่ว่าการทำนา ข้าวต้องการแร่ธาตุสารอาหารถึง 93 ชนิด แต่ว่าหยัง แต่ว่าเฮาใส่แค่สามอย่าง NPK ซัมนี่ แล้วเป็นแบบใด ข้าวนั่นงามอยู่พี่น้อง <coughs> ข้าวนั่นงาม แต่ว่ามันบางเทื่อมันเป็นโรค มันอัว คันเว้าภาษาบ้านเฮาก็คือ มันอ้วน มันสมบูรณ์อยู่แต่ว่ามันแหลวเนาะพี่น้อง คือจั่งเด็กน้อยกินข้าว กินอิหยังกะซ่าง วิตามินอาหารเสริมอิหยัง กินหลายๆ อ้วนอยู่แต่ว่านิ่ม โตใหญ่อยู่ แต่ว่ามันบ่แน่นบ่แข็ง คือจั่งตามไปตามธรรมชาติ กินข้าวกินหยัง นี่คือกันนะครับ ต้นข้าวนี่ เอาปุ๋ยมาใส่แม่ ปุ๋ยเคมี ดำได้ 4-5 มื้อ เขียวฟื้นขึ้น ใหญ่ สูงงามเขียว คันบ่ใส่ ผ่านไป 15 มื้อ 20 มื้อ คันลองบ่ใส่นี่ อย่าคิดว่าสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ นี่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย นาอินทรีย์ 100% น้ำทางไหนบ่ได้ไหลลง นี่พี่น้อง บ่ล่มนี่ ล่มมาเนี่ย นาข้างๆ นั่นล่มเบิด เป็นพืชไปเลย คือหยัง ต้นข้าวถ้ามันได้รับแร่ธาตุสารอาหารที่สมบูรณ์ที่ครบถ้วน มันสิต้นแข็งพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่ง ต้นแข็งใบนี่ นี่พี่น้องฟัง นี่ ฟังเด้อ นี่มันสิเป็น อันนี้ของมันเอง มันสิเป็นสาก นี่ ดึงสูด รูดกลับคืนนี่ มันจะเป็นติดๆ นี่ นำลำต้นนี่ นำลำต้นนี่ เป็นขน นั่นคือต้นไม้ต้นพืชทุกชนิดมันมีการป้องกันโรค ป้องกันศัตรูของมันอยู่แล้วนะครับ นี่คือมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าการทำนาอินทรีย์ การทำข้าวอินทรีย์ หรืออิหยังกะซ่างที่บ่มีปุ๋ยเคมี เฮ็ดแบบวิถีเก่าๆ เฮา ใส่น้ำหมัก ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ นี่ มันเฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็มีการทดลองการแยกจุลินทรีย์ตัวนั้นตัวนี้ออกมาใส่นะครับ ออกมาใส่กะตามเทคโนโลยีเขา แต่ว่าเฮาเฮ็ดนี่คือจุลินทรีย์ลงไป น้ำหมักก็เทลง นั่นคือมันจะไปเลี้ยงดิน แล้วก็จะไปทำให้ต้นพืช จุลินทรีย์แต่ละตัวอยู่ในฮากพืชเฮานี่ มันจะเป็นตัวปรุงอาหารว่าต้นไม้ต้นพืชเฮานั่นต้องการและสิกินอีหยัง คือจั่งแม่ครัวเฮา คันเป็นฝรั่ง กินขนมปัง กินอันนี้ แม่ครัวพ่อครัวหรือเชฟนี่เฮ็ดให้กิน อีสานบ้านเฮาก็จ้ำปลาแดก ตำบักหุ่ง ก้อยกุ้ง ซอยจุ๊ ไปจั่งซั้น นี่ละคือกันพี่น้อง ต้นพืช มีจุลินทรีย์ช่วยปรุงอาหารดูดอาหาร ไปเลี้ยงต้นพืชจั่งใหญ่ นี่ล่ะพี่น้อง มาพบพ้อพี่น้องเล็กๆน้อยๆ ว่าการทำนาข้าวอินทรีย์ เฮ็ดบ่ได้ดอก บ่ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้กิน ผมพิสูจน์ให้เบิ่งแล้วว่าเฮ็ดมาแล้ว โดยตัวเองแล้ว เห็นกับตาโดยเจ้าของแล้ว บอกผู้อื่นก็ซ่าง บ่สำคัญว่า ถ้าเขาไม่เชื่อ เราอย่าไปบังคับเขานะครับ เพิ่นว่ามือห้านิ้วยาวสั้นบ่ส่ำกัน ความคิดเฮาบ่ตรงกัน นั่นล่ะ ก็เลยทำให้เห็นตามตาว่า ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ข้าวล้มบ่ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้กะฝากพี่ฝากน้องว่าการทำนาข้าวอินทรีย์เฮ็ดได้ ถ้าจะเฮ็ด ทำได้ถ้าจะทำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเว้าเรื่องการเฮ็ดนาอินทรีย์ แล้วก็โยงไปฮอดเรื่องข้าว ว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนได้ ก็คืออาหาร พระพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วว่า อาหารเป็นหนึ่งในโลก อิหยังก็ซ่างบ่มาทดแทนอาหารได้ สิอยู่ในรูปแบบอิหยังก็ซ่างนะครับ เป็นอาหารสำเร็จรูปหรือหยัง นั่นก็คืออาหารคือเก่านะครับ สำคัญที่ข้าว ข้าวก็ไปเฮ็ดเป็นแป้งเป็นหยัง ก็เริ่มจากข้าวคือเก่านะครับพี่น้อง จั่งใดก็ดี มื้อนี้มาพบพี่พบน้องส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาพูดเรื่องการทำนาข้าวอินทรีย์ และก็การพึ่งตนเองในการทำเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเว้าเรื่องข้าวซุมื้อนี้ขาย 4 กิโล 5 กิโล จั่งได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง บ่คือจั่งสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อันใดผมพายุเขยผู้ไทยเว้าผิด เว้าบ่ถืกกะคอมเมนต์มา แต่ว่าคันคิดว่าถืก เว้าถืกแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดซับสไครบ์ในทุกช่องทางนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ เพื่ออยากถ่ายทอดนะครับ ที่ได้รับมาจากครูบาอาจารย์แล้วเอามาปฏิบัตินะครับ เอามาปฏิบัติ เอามาเฮ็ด แล้วเกิดผล แล้วก็อยากส่งต่อให้พี่ให้น้อง สู่ผู้สู่คนเฮ็ด ลองเบิ่ง อย่าฟ้าวเฮ็ดหลายก็ได้ บ่แม่นว่า เอ้า 10 ไร่นี่เฮ็ดพืชเทื่อเดียว คันย้านบ่ได้กินนั่น ให้ลองเบิ่งจักงาน จักไร่ จักหยังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ ผมพายุเขยไทยพบพ้อกับพี่กับน้อง เอาส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สิมาเว้าเรื่องหยังก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ ในช่องพายุเขยไทยเขาวงนะครับ คอควายเลี้ยงคอคน หรือว่าในทุกช่องทางเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมเอาลงไปในช่องทางออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยไทย และกะโคกหนองนาสวนธานันดร ขอลาพี่น้องไปก่อน สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกะสวัสดีครับ